สวัสดีครับแซมซุ้มดีดีฟาร์มครับ วันนี้มากินข้าวเลยครับวันนี้ครับ แจ่วกะปิครับแจ่วกะปิเด็ดเด็ดครับแจ่วกะปิ แซ่บสุดครับเดี๋ยวแจ่วกะปิมัน ทีเด็ดทีเด็ด ครับ ปลาทูครับปลาทูที่เด็ดครับปลาทูครับนี่ ที่เด็ดเลยครับนี่ ปลาทู แตง ผัก ตัวละ30ครับนี่ จักถือจักแพงเลยครับนี่ หาบ่ได้ก็ซื้อครับ ทีเด็ด ผักกาดแซ่บ ข้าวเจ้าเต็มจานครับพูนจานมื้อนี้ครับ พูนจานมากินข้าวนำกันเด้อครับมื้อนี้ครับ แจ่วกะปิ แจ่วกะปิปลาทูครับมื้อนี้ทีเด็ด เด็ดครับกินข้าวครับ ปลาทูปลาทู โอ้เนื้อขาวขนาดครับปลาทูครับโอ้ เด็ดจริงครับ อุ้ย ทูทอดกรอบด้วยครับ จ้ำแจ่วกะปิ เด็ดเด็ดครับนี่ มาเลยครับพี่น้องกินข้าวนำกันเลยครับ จัดหนักเลยครับมื้อนี้ ผักก็มันเมียงปลาทูเลยเด้อครับนี่ โอ้ มันเมียงปลาทูครับนี่ จัดจัดครับนี่ ใส่ไว้คำตาสวดโดดครับคำนี้ครับ ขอคำตาสวดโดดครับคำนี้ คำตาสวดครับนี่ พูนๆครับนี่ เด็ดเด็ด อร่อยครับ เขา สวัสดีคำหนึ่งครับ สวดจริงครับคำนี้ครับผม เป็นคู่นะครับผม เด็ดเด็ดครับนี่ครับ คำตาสวด ตาสวดจริงครับคำนี้ครับ